สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
อ้าวของคุณปลาเป็นกรดไหลย้อนมา10 ปี 10 ปีณวันนี้เป็นปี
ตั้งแต่ปี เป็นเมื่อ10 ปีที่แล้วเพิ่งมาเจอเพิ่งมารู้ตัวว่าเป็นกรดไหลย้อนเมื่อปี ได้ประมาณ 4-5 ปีหลังแล้วก็ได้ทาน รู้จักบิมเนี่ยตอนปี 53แต่
ตอนปี53 อย่างนี้ตอนเริ่มต้นแรกๆที่เป็นคืออาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการนี่จะท้องอืดแล้วก็จุกเสียดหน้าอกแล้วก็เหมือนจุกที่คอแล้วก็แสบร้อนที่หน้าอก
หน้าอก
ค่ะ
เป็นทุกครั้งทุกเวลาหรือว่าวันหนึ่งเป็นกี่ครั้ง
เป็นแทบทั้งวันเลยบางค่ะ
เป็นแทบทั้งวันเลย
เพราะว่าบางทีเราทานอาหารเกี่ยวพวก เปรี้ยวหวานมันเค็มมากไปมันก็จะทำให้เราท้องอืดทั้งวันนะคะ
อืดนี่หมายถึงว่าอิ่มไม่อยากทานอะไร
อิ่มไม่อยากทานอะไรแล้วก็มีลมมีแก๊สมีอะไรนะคะ
มีแก๊ส
แล้วก็ กลางคืนนี่เวลานอนบางครั้งก็รู้สึกว่าชาไปทั้งแขนชาจนตื่นแล้วก็บางทีก็แสบหน้าอกจนจี๊ดขึ้นมาจนรู้สึกเราตกใจตื่นค่ะ
โอ้ถึงกับจี๊ดขึ้นมาตื่นเลยเหรอฮะ
จี๊ดขึ้นมาเลย ตื่นตอนหลังแฟนมาดูรายการบิมร้อย
ครับ
ก็เลยลองติดต่อเข้ามาดูแล้วก็ทาน
ก็เลยไปตรวจตอนแรกก็ไปตรวจก่อน
ไปตรวจด้วย
พอรู้ว่าเป็นกรดไหลย้อนนะฮะตอนนั้นคุณหมอให้ทำอะไรต่อ
ก็ให้ลดเกี่ยวพวกอาหารที่ รสจัดทั้งหลายพวกมัน
อาหารรสจัดนะฮะของทอด
ของทอดของเปรี้ยวหวานมันเค็มทุกอย่างที่จัดจัดห้ามทานหมดเลย
ของเปรี้ยวหวาน ให้ลดหมดเลยแล้วอะไรอีกฮะ
แล้วก็ให้ ไม่ให้ทานก่อนนอนให้ทานครั้งละน้อยๆแต่ทานบ่อยครั้ง
ก็ดูน่าจะดีขึ้น
แต่ก็ บางครั้งอาหารที่เราทานไปอ่ะมันเหมือนกับ มันยังเป็นกรดอยู่คือเราอ่อนไหวมาก นิดนึงก็ไม่ได้ ก็จะอืด
อ่าฮะ คุณหมอให้ยาอะไรทานตอนนั้น
ก็ยาลดกรด ทานมาอยู่ หลายปีเหมือนกันถึงจะมาเจอบิม
อาจารย์ครับกรดไหลย้อนเป็นโรคที่ เราคุยกันมา 2-3 ปีแล้ว มันเป็นถ้า 2-3 ปีที่แล้วผมก็จะบอกมันเป็นโรคใหม่เพราะผมเองเนี่ยเป็นครั้งแรกผมก็งงเหมือนกันว่ามันคือโรคอะไรไปหาหมอหมอบอกเป็นโรคเจิด บอกว่าทำไมโรคมันบ้านนอกอย่างนี้เนี่ย เอาจริงๆมันสะกดอย่างนั้นนะฮะผมก็ออกเสียงมันโรคเจิดอะ ใช่ไหมอาจารย์สาเหตุมันคืออะไรครับ
สาเหตุก็มาจากพฤติกรรมอันหนึ่งนะคะ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็อาจจะเกิดจากความผิดปกติของหูรูด ระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหาร คือหูรูดอาจจะอ่อนแอนะคะหรือหูรูดอาจจะ
ครับ
ผิดปกติมาตั้งแต่แรกก็ได้ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทานอาหารเยอะเกินไปใช่ไหมฮะ
ครับ
กระเพาะมันย่อยไม่ทันนะฮะแล้วมันก็ย่อยลำบากด้วยเพราะกระเพาะเวลาย่อยมันจะต้องบีบตัวใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
บีบตัวหลั่งกรดหลั่งน้ำย่อยอะไรออกมา ถ้ามันอาหารมันแน่นกระเพาะเกินไป มันก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้มันก็เกิดค้างอยู่ในกระเพาะ
อ่าฮะ
เกิดบูดเกิดอะไรขึ้นมาก็แก๊สเกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แก๊ส มันก็จะตีขึ้น อืม
นอกจากนั้นก็ คืออาการของมันเนี่ยแรกๆก็คงจะคล้ายกับโรคกระเพาะนะฮะ
ครับ
แต่ว่า กระเพาะนี่มันจะเจ็บที่กระเพาะแต่ว่าถ้า
ปวดท้อง
อืม
มันเกิดไหลย้อนขึ้นข้างบนมันก็จะกลายเป็นเกิดใช่ไหมฮะก็คือกรดไหลย้อนก็คือกรดมันก็จะตามขึ้นมาด้วย
ครับ มันทะลักขึ้นมา
แล้วมันก็จะเจ็บแสบบริเวณหลอดอาหาร
ที่คำง่ายๆผมเป็นมาผมเล่าให้ฟังได้เหมือนกัน <laughs> คือทานอาหารเนี่ยรีบทาน ไม่ค่อยเคี้ยวถูกไหมฮะเป็นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เป็น
แล้วก็ชอบทานของทอดของมันเยอะๆพวกเป็นบุฟเฟ่ต์พวกบุฟเฟ่ต์ทั้งหลายเนี่ยต้องระวังอย่างยิ่งเพราะว่าหนึ่งจำกัดเวลาสองก็คือเราต้องเอาปริมาณเข้าแลกอีกก็รีบรับประทานเข้าไปกระเพาะมันก็ไม่ย่อยนะฮะเสร็จแล้วก็เลยคิดว่าบิมจะช่วยได้
ค่ะ ก็เลยเอ๊ะพอดีแฟนบอกเนี่ยลองไปปรึกษาดูซิก็เลยลองโทรเข้ามาแล้วก็ปรึกษาแล้วเข้ามาลองทานคืนแรกเช้าก็รู้สึกโอเคเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็บินมาตลอด2 ปี
คืนแรกก็รู้สึกโอเค
ค่ะก็คือตื่นขึ้นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าเมื่อคืนนี้เราได้หลับสนิท แล้วก็ไม่มีอาการทางด้านแสบร้อนจี๊ด หลับเหมือนตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นค่ะ
คืนแรกที่ทานกี่เม็ด
2 เม็ดก่อนนอน
2 เม็ดก่อนนอน
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นไม่มีทานอาหาร
อ๋อก็ทานปกติค่ะ
ก็เป็นพฤติกรรมปกติ
ปกติ
ไม่ได้คิดว่าจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ ยังไม่ได้คิดอะไร
หลังจากที่จะทดลองบิม
ค่ะก็ยังลอง
พอเสร็จปุ๊บคืนแรกรู้สึกหลับสนิท
หลับสนิทเช้ามาโอ้โหทำไมรู้สึกตื่นเช้ามารู้สึกสมองโล่งสบายปลอดโปร่งไปทำงานสบาย
งั้นก็แสดงว่าปกติคุณปลาเนี่ยทุกคืนจะต้องมีลุกขึ้นมาอย่างน้อย
ใช่หรือไม่ก็คือต้องทำเอาหมอนเนี่ยเรียงกันแล้วนั่งหลับ
อ๋อนอนศีรษะสูง
คือเผลอๆบางหาใช่เผลอๆปุ๊บ
อืม
นอนราบปุ๊บก็จะเป็นทันที
อือฮึ
จึ๊กดึงขึ้นมาก็ต้องรีบลุกขึ้นมานั่งหลับเหมือนเดิมนั่งพิงหมอนแล้วก็หลับ
ครับครับอาจารย์ครับทำไม มันออกฤทธิ์ได้เร็วขนาดนั้นเพียงแค่คืนแรกก็รู้สึกได้
ครับ ส่วนหนึ่งที่ไม่รู้สึกก็เพราะว่าหลับสนิท หลับสนิทเหมือนมันอาจจะเกิดบ้างแต่ก็ไม่รู้สึกมากเพราะมันหลับ
ครับ
กำลังหลับสนุกนะ
ครับ
โอเคคือแต่ว่าผลในเชิงการรักษา ของแคปซูล2แคปซูลนะครับก็คือไปลดอาการอักเสบ การลดอาการอักเสบบริเวณที่มันเคือง นะบริเวณมันเคืองเมื่ออักเสบมันหายไป ค่อนข้างจะเร็วนะฮะก็คือมันก็เลยทำให้เราคลายอาการกังวลแล้วก็ความรู้สึกตรงนั้นกินเข้าไปแล้วมันก็จะไปเพิ่ม เม็ดเลือดขาวชนิดที่ว่าเป็น TH1 นะฮะแล้วก็ Treg ทั้งสองตัวเนี่ยมันจะไปกด เม็ดเลือดขาว TH2 ซึ่งเป็นต้นเหตุของการทำให้เกิดการอักเสบนะฮะเมื่อเราไปลดที่ต้นเหตุอาการอักเสบมันก็จะดีขึ้นนะครับดีขึ้น
ครับ
แล้วประกอบกับว่ามันมี สิ่งที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยทำให้เราจะมีการสร้างระบบ สารในสมองที่ทำให้เราหลับสบายขึ้นนะครับ
อืม
มันก็เลย เราร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะร่วมด้วยช่วยกันพอหลับดีขึ้น แล้วก็ร่างกายของเราก็แข็งแรงขึ้นจิตใจสบายขึ้นมันก็มาอย่างรวดเร็ว